ไปทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ โปรดเกล้าให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อัญเชิญสิ่งของพระราชทานค่ะ ไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยค่ะ ที่หอประชุมอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ โปรดให้นายวัลลภยุติธรรมดำรง รองเลขาธิการ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะจำนวน 1,000 ชุดนำกัน โดยมีนายชลธียั่งตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้รับมอบค่ะ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยค่ะ
โดยทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็มีพื้นที่การปกครอง แบ่งออกเป็น 25 อำเภอ เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 2565 ค่ะ โดยเหตุให้ฝนตกอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลเนี่ยค่ะให้ปริมาณในแม่น้ำมูลเนี่ยแม่น้ำชีและก็ลำน้ำสาขาน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นค่ะ และก็มีมวลน้ำจากพื้นที่ทั้งตอนเหนือ ก็ได้ไหลมาร่วมกันที่แม่น้ำมูลในห่วงเวลาเดียวกันก็เหตุให้เกิดน้ำท่วมอย่างรวดเร็วค่ะ และก็น้ำก็ได้เอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎร และก็ท่วมพื้นที่ทางการเกษตรจำนวน 19 อำเภอ 130 ตำบล 1,052 หมู่บ้านด้วยกันค่ะ